กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่กับผม Never Nun นะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม พับจี นะ มีอัปเดตแผนที่ใหม่นะครับ แล้วก็อัปเดตอื่นๆเลยนะครับ ก็คือมีปืนเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ คิว บี แซด นะครับ ลั่นเร็วมากเลย <laughs> ลองไปเล่นดูแล้วลั่นเร็วมากเลย แล้วก็ Red Dot นะครับ สามารถ สามารถตั้งค่าได้ว่าจะเอาสีอะไรนะ พวกเป้าอะไรเงี้ย สีขึ้นมาเพียบ อ่า สีมาใหม่เพียบเลย แล้วก็สามารถเลือกไอ้นี่ได้ว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ลักษณะนะครับ สามเหลี่ยมก็ได้อะไรเงี้ย แต่ผมว่าอาจจะ <laughs> แต่ผมว่า Red Dot เออ เอา เอา เอาแบบนี้แหละ ดีละเนี่ย ให้มันเป็น Red Dot เนี่ย อาจจะ <laughs> ต้องแบบนี้ ต้องแบบนี้เนาะ <laughs> เนี่ยนะครับ ถ้าเต้นกวนตีนเนี่ย เซิร์ฟจีนมันแจกเยอะนะ โอเค เซิร์ฟไทยมีอีกเยอะฮาเลยแหละ บอกเลยนะครับ ไม่ไหวจะเคลียร์ โอเค เดี๋ยวเรามารีวิวกันนะครับว่าจะเป็นยังไง <laughs> ถ้าเต้นเรื่องเราใจมากเลยนะครับอ่าก็มาอยู่ภายในเกมแล้วนะครับ
特种兵。
โอ้โห ดูดิ สวยงามและสวยงามเลยเนี่ยนะครับ แล้วก็มีแอปเปิล
อ่าก็อัปเดตเกมนี่นะยังบ่ทันลองซับ
อาจจะแบบ
เล่นแต่แรกได้นี่นะ
เออ
แต่ได้
ค้างๆไว้
มีการสื่อสารกันนิดนึงนะครับ
ต้องหาอัปเดต
ชึบปุ๊บ ไอ้จ่อนะครับ
เอาจริงปุ๊บกล้าเบ้าเนาะ
ปาหัวได้ด้วยนะครับ มีแอปเปิลให้ปาหัวเล่นด้วยนะครับ เวลา เอ่อ ตอนก่อนเริ่มเกมนะครับ
ข้างนี้ขนาดไม่อยากมีฮอดไห
แหม ดีเนาะ
ไปอันนี้มันธงไหหินติบ่
ภาษาไทยกดหนึ่งครับน้อง เนี่ย
飞机很快就要起飞了，
นี่คือผมสื่อสารกับใครไม่ได้นะ
各位特种兵请准备。
ก็คืออัดคลิปอยู่จะพูดกับใครไม่ได้เลยก็วันนี้จะมาพาแบบ เอ่อ พาทัวร์นะครับ พาเล่น เอ่อ แผนที่ใหม่ด้วยกันเนาะ แบบชมเมืองอะไรเงี้ย เอาอยากไปนู่นเหรอ ไม่ทันแล้วน้องนะครับ เดี๋ยวเราไปนี่เลยแล้วกัน <laughs> ไปนี่เลยแล้วกันนะ เออ เดี๋ยวพาห้าวไง พาน้องก็ห้าวเดี๋ยวไม่ตายอีกนะครับ คือแบบพามาชมเมือง เออ ไม่ใช่อะไร มาตามกันมาหมดเลยนะครับ โห ดูดิอย่างสวย โอ้โห จำจำเนี่ยภายในบ้านจะเป็นแบบนี้ ดูสิ
อ๋อลงมาได้โอเคเลย
มาได้โอเคเลยโห เหมือน เฮ้ย จะ โอ้โห ตกใจ จะตัวหุ่นด้วย โห ดูดิ มีหุ่น เดี๋ยวมีหุ่น หุ่นผีด้วยเนี่ย ชิบหายแล้วขยับมานี่บันเทิงเลย เอาซะหลอนเลยได้เข้ามาในห้องหุ่นเนี่ยนะครับ ก็อันนี้เหมือนจะเป็นแผนที่ประเทศไทยนะครับ ที่เขาบอกกันเนาะ แผนที่ใหม่นะครับ แสนหก แสนหก นะครับ ทำไมสวยงามชื่องี้นะครับ
我这里有物资。
สวยงามมากเลยนะครับ บรรยากาศไทยๆ เอ้ย มีคนยิงปืน อ่ะ เหมือนจะมีคนนะครับ มาแล้วมันมาแล้วมันมาในบ้านนี้นะครับ เนี่ยโอ้ยเซิร์ฟจีนไม่ค่อยชินเลยนะครับมันเป็น เลือดสีเขียวด้วยอะ เวลายิงเอ่อเวลายิงโดนมันไม่บอกด้วยนะว่าโดนนะครับ อ่าอันนี้ก็ปืนใหม่นะ ไอที่เห็นอันนี้คือ คิว บี แซด นะครับปืนใหม่ ฟึบเป็นกระสุนเป็นชาติเลย มีคนมามีคนมา อันเน่อันเน่เห็นเราเห็นเรา ไม่โดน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  <laughs> ดีก่อนดีก่อนเลยครับ ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนจะตายนะครับ มองยากเห็นว่าเมื่อกี้แบบหญ้าบังหมดเลยเจอแพทใบไอ้ยปาระเบิดมา มันไม่รู้มันไม่รู้ว่าเราอยู่ไหนนะครับเราอยู่ในบ้านแล้ว ผมมองไม่เห็นเลยอ่ะเขียวขจีซะขนาดนี้ อยู่ไหนเอ่ยอ๋อเจ้า โอเคผมเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย
Surprise, motherfucker.
โอ้โหมันนอนอย่างนี้ก็จะเห็นได้ไง โอ้ยเดินจะเหยียบหัวอยู่แล้วนะครับ โอเคตายไปแล้วนะฮะ เดินจะเหยียบหัวอยู่แล้วนะครับ เพื่อนเก็บเลย อ่ะตอนนี้ก็เหมือนจะหมดหรือเปล่า วันนี้เป็นแอ่งน้ำนะครับวันนี้ เป็นคลองนะครับเฮ้ยขับเรือเล่นดีกว่าเฮ้ยแบบแผนที่แม่งสวยอะจริงๆแผนที่แม่งโคตรสวยเลย อ๋อบอกอะไรกันไม่รู้นะ แอบขับเรือเล่นดีกว่า ฟึบฟึบฟึบ อืมเรือแม่งก็ยิ่งขับยากอยู่นะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช่เรื่องวะเนี่ยอะอยู่บนเรือเนี่ย ไอชิบหายยิงกันละเนี่ยเดี๋ยวตายนะครับ อยู่ในน้ำมันไม่ใช่เรื่องนะครับ โอ้ยเฮ้ย
มันบ่เห็นคนจักคน
เดี๋ยวใครวะ เดี๋ยวใครอีกโอ้ย เนี่ยเดี๋ยวช่วยกันยิงด้วยครับ เยอะเมืองนี้เยอะนะครับ เหมือนจะมีอีกนะ โอ้ยพี่ช่วยไม่ได้วะน้องเอ้ยเบอร์สอง มีสโมกไหมเนี่ย
ขึ้นมาอยู่ขวดเด้อพวก
โอ้โห เดี๋ยว มันยิงกันตรงไหนนักหนาวะ มองไม่เห็นเลยครับมองไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยนะครับ
เดี๋ยว
พยายามเอ่อพยายามประชิดแล้วกันเพราะจะได้มองง่ายๆ
มีมีคนหก อ๋อไปใส่รอบ
เนี่ยแสดงว่าอยู่บนสะพานกันเลย โอ้โอ้โอ้ อ๋อเห็นแล้ว
ปืน
เกียร์น็อกหนึ่งนะครับ เพื่อนตายอ่ะเพื่อนโดนเลย เวลานอนในหญ้าแบบว่าจะแทบไม่เห็นตัวเลยนะครับแผนที่นี้
นี่ได้ไหมนะ
อ่านะครับขันสองขันสอง โอ้ยโดนลาดโดนลาดอะไรวะ ที่นี้มาลาดว่ะ
โอ้รถมาอีกรถมาอีก
อ่านะครับ มีคนมาลาดเราไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องที่ไหน เอ้า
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 รถตาม
เอ้า เพื่อนโดนนะฮะ รถเหยียบเหรอวะเมื่อกี้ เออ โอเคเดี๋ยวช่วยเขาก่อนนะ เออเราก็โดนรถเหยียบนะครับเออเอามันเอามัน มันไปเหยียบแล้วเนี่ยคนไทยเลยเว้ย เอ้ย นี่น่าจะเป็นบอทนะครับ ยิงเลยปอแปะปอแปะสเปรย์เลยนะครับจังหวะนี้แบบมองไม่เห็นตัวสาดเข้าไปเถอะเดี๋ยวก็เจอ แต่ตอนนี้เราต้องประชิดนะครับ เฮ้ยมันมองคนยากมากเลยครับ
เมิด
หมดแต่น่าจะหมดนะเอ้ยหมดตรงไหนวะน้อง
นี่คนนี้คนหนึ่ง
เอา อ้าวตายหมดเลยครับ โอ้โหสะพานเดือดนะสะพานเดือดเลย
โหดมากพี่
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค เก็บมาเก็บมา เอาเลยฮะก็
นี่นี่นี่
เอ้ย เจอคนหรือเปล่านะครับ เจอคนกันอีกแล้วแน่ๆเลยนกต้องเรา
前方有敌人。
มันไปแล้วไปแล้ว
นี่ครับ
นี่
ไหนวะ เอ้ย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  เดี๋ยวไม่เห็นตัวเลยเอ้ย อันแน่ เนี่ยโดนไปโดนไปนะครับ มองยากจังวะ มองยากจังวะเดี๋ยว ปั๊มน้ำกัน ไม่น้องโดนวะ ช่วยทีละคนนะครับ โอเคช่วยคนนี้ก่อน
เอาคายิงก็เร็วนี้ เป็นเองมียาเนาะ
เฮ้ย แย่จังแย่จังโดนโดน
ใหญ่ใหญ่
เนี่ยเราต้องสู้ให้ได้นะ เราเป็นคนไทย
เออ
<laughs> นี่มันแผนที่ประเทศไทยอุ้ยโดนอีกแล้ว
เอา
แล้วช่วยยังไงดีเนี่ย แอบยิงดักเลยนะครับ เพื่อนมันน่าจะออกมา
อย่านำพนี้เนาะ เนาะ
อ่ะตายหมดนะครับโอเค ช่วยน้องเขาได้ไหม อ่าตอนนี้ก็เหลือยี่สิบคนนะครับ
เดี๋ยวพันยาก่อน
โดนจู่โจมแบบ <laughs> ดักดวงไปครับ ไปปั๊มยา เอาเลยครับผมเนี่ยแผนที่นี้แนะนำเลยนะครับว่า
เห็นได้แล้ว
เราควรจะนอนนะครับ <laughs> ไม่มีใครเห็นเราแน่นอนเฮ้ย
อ้ายอีกนัดเดียวเหรอ มันหัน
前方有敌人。
อันนี้ผมฟังน้องเขาแปลไม่รู้เรื่องเลยครับเออฟังไม่ออกเลยครับ ไม่ได้พูดภาษากลางนะครับ แล้วน้องยิงใครเหรออ๋อหันหน้าไปทางนู้น
前方有敌人。
อ๋อศัตรูอยู่ทางนู้นนะบอกพิกัดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือใส่เลย ต้องใส่ตาดีหน่อยนะครับแผนที่ใหม่เพราะว่าหญ้าเยอะนะครับรายละเอียดเพียบเลย โอ้สายลุยสายลุยบอกเลยว่าผ่านป่า งูจะฉกกูตายวะดิตายวะแม่งหญ้าเยอะจัดนะครับ โอเคตอนนี้เหลือสิบห้าคนสุดท้ายนะครับก็ ทีมเราต้องพิชิตที่หนึ่งไปได้เพราะว่าทีมเราเป็นคนไทยนะครับเกี่ยวปะวะ เดี๋ยวแผนที่ประเทศไทยคนไทยต้องที่หนึ่งดีวะนะครับ เอาเฮ้ย แอบมันแอบอะไรสุดนี้เนี่ยเกือบมองไม่เห็นนะครับ มันจะเจอกันอีกหรือเปล่า
พี่นันอัดอัดคลิปอยู่ไหมเนี่ย
เอออัดคลิปอยู่นะครับก็เลยตอบไม่ได้นะครับ ได้วะน้องบอกพี่หน่อยดิ มองไม่เห็น โอ้ย
ข้างหลังข้างหลังข้างหลังมี
ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มา เอายังไงเดี๋ยวเอาเจ้า โอเคได้ครับก็ เคลียร์เอ่อตัวหลังตายไปแล้วเดี๋ยวเราฉีกขวามาดีกว่า ตรงไหนมันอยู่ไหน
หลังต้นไม้ไปเสียแล้ว เห็นแล้ว อันนี้ออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไหนวะ จำไม่ได้แล้วพิกัดแบบหลอนแล้วได้ครับหญ้าเยอะจัดมึนหัว เดี๋ยวชาร์จแม่งเลยน่าจะแถวนี้แหละ ถ้ามีอะไรเดี๋ยวน้องเขาบอกเราเอง <laughs> เฮ้ยมีรถมา บอกเลยว่าถ้านอนเนี่ยมองไม่เห็นแน่ๆ ตรงจีนแหละนักหนาวะยังมองอ๋อ อยู่ข้างหน้ากันนี่เองนะครับโห นึกว่าอะไร เอาเลยฮะตอนนี้ก็เหลือคนเดียวละชิบหาย เนี่ยทีมเราต้องกอบกู้ที่หนึ่งมาแน่ๆโอ้ยปั๊มฉีดยาก่อนฉีดยาก่อน เหมือนจะได้ยินเสียงจากข้างหน้านี่แหละนะครับ ฟึบอ่า แผนที่นี้มีแต่ป่านะ แล้วก็เมืองก็สวยเป็นบ้านทรงไทยอะไรเงี้ยมันจะมีเมืองตรงตรงที่หนึ่งอ่ะเป็นแบบรูปช้างไทยเลยนะครับ สวยมาก เฮ้ย เหลือตัวเดียวล่าเลยแล้วกัน อ๋อมี airdrop ด้วย ผมว่ามันต้องอยู่แถวๆนี้แหละ อ่านั่นไง ครับ โอเคครับผมก็ จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแผนที่นี้ก็แบบค่อนข้างมองยากเลยนะครับข้อเสียคือมองยาก สวยจริงครับรายละเอียดเยอะจริงแล้วก็มองยากมากเลยนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันด้วยนะครับก็ใครสนใจเล่นก็ลิงก์เซิร์ฟจีนจะมีวิธีโหลดอยู่ทางด้าน description นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผม